เบิ่งดอกกุหลาบ ผู้ใดซื้อไปนี่ ข่อยตั้งน้ำไว้ถ้าเบิ่งนี่ โอ้ย งามทุกดอก บอกเลยบ่มีเคลม ได้ของร้านข่อยนี่แน่นอน คุณภาพเด๊ะๆ ตั้งน้ำไว้ถ้าเบิ่งพร้อมครับ กุหลาบกำละ 108 109 ขาดทุนไปแล้วนี่ 190 นี่ กำหนึ่งนี่ คนตั้งน้ำไว้ซื่อๆ นี่ เป็นจั่งใด มึงโลด หมู่เจ้าได้ไปนี่ ปะโถ ดอกใหญ่แฮง ใส นี่ตั้ง 2 มื้อเลยครับนี่ หวนเลย ร้านนี้ขายของคุณภาพแน่นอน มันกำหนึ่งนี่มี 25 ดอกเนาะ